สวัสดีลูกเพจทุกคนนะคะ วันนี้แม่หมอนะ มาที่ปลวกนะคะ ปลวกข้างบ้านนี่แหละค่ะ ไม่ได้ไกลเลยนะคะ ปลวกข้างบ้านแม่หมอนี่แหละค่ะ แม่หมอถูกหวยที่ปลวกนี้บ่อยอยู่นะคะ แล้วมีผ้าสีนะคะ มีพวงมาลัยนะ มาห้อยอยู่ตลอดนะคะ อันนี้ แม่หมอลองพามานะคะ ลองพามาดูเนาะ เผื่อจะได้โชคได้ลาภกันนะคะเนาะ เผื่อจะได้โชคได้ลาภกันนะคะ แต่แม่หมอ มาแล้วก็เหมือนเห็นเลขแล้วเนาะ เหมือน27เลยนะ แต่ว่าลองคัด ลองถูดูนะ แต่พอดีแม่หมอโรยแป้งไว้บ้างแล้วนะคะ โรยแป้งไว้บ้างแล้ว เดี๋ยวเราขัดกันอีกรอบหนึ่งนะ แต่ตรงนี้มันใหญ่มาก เหมือนดูไกลๆแล้วเห็นชัดนะคะ ใหญ่มากนะ จริงไว้หน้าแบบไม่ต้องขัดเลยนะ ไม่ต้องขัดเลยนะ เดี๋ยวลองดูนะคะ ว่าเลขเนี่ยมันคือเลขอะไรนะคะ ลองดูว่าเป็นเลขอะไรนะ ลองดูนะคะ มีใครเห็นหรือยัง จริงๆตรงนี้ก็ มีนะคะ เดี๋ยวลองดู เดี๋ยวเราลองโรยแป้งอีกทีนะโรยแป้งอีกที ขอหยิบแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราโรยแป้งกันอีกทีนะ ตัวหอมเลยนะคะวันนี้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าสิ่งลี้ลับที่อยู่ที่ปลวกนี้นะคะ ลูกขอนะ ขอตัวเลขนิดนึงนะ ให้ลูกเพจของลูกได้ถูกหวย และตัวของลูกเองก็ถูกหวยด้วยนะ แม่หมอให้รัฐบาลให้ฮานอยนะคะ แต่ว่า มันหลุดมานะ รัฐบาลหลุดมา2งวดนะคะ แล้วก็ฮานอยเนี่ยเพิ่งหลุดมา2วันเนาะ แต่ว่าลาวเนี่ยหลุดมาหลายงวดอยู่นะคะ แล้วก็ลาว VIP ก็หลุดมาหลายงวดเหมือนกัน เพราะว่าแม่หมอไม่ถนัดลาวนะ แต่ลูกเพจขอก็ให้ลาวไปนะคะ แต่แม่หมอไม่ถนัดลาว ถนัดแต่ฮานอยนะส่วนมากนะ ฮานอยกับรัฐบาลนะคะ แต่ลูกเพจที่ ไม่ได้ติดตามแม่หมอโดยตรงหรือว่าติดตามจริงๆอะค่ะ เขาก็เหมือน อาจจะ หยุดติดตามไปบ้างก็มีนะคะ คือว่าเลขหลุดเขาก็อาจจะไปนะคะ ไปที่อื่น แต่แม่หมอก็จะพยายามให้ลูกเพจที่อยู่ในเพจของแม่หมอเนี่ยได้ถูกหวยกันนะคะ ก็ มา ถูเลขที่ปลวกนี้นะคะ เพราะว่าแม่หมอก็เคยให้ เห็นที่ปลวกนี้นะคะ เลข35เนาะ เห็นที่ปลวกนี้เลข35นะคะ เห็นนะคะ เลข35ที่ปลวกนี้มาแล้วนะคะ ที่ว่าออก83แล้วก็35ค่ะ35เนี่ยแม่หมอเห็นที่ปลวกนะคะ ที่ปลวกเลยนะ เดี๋ยวลองขัดดูนะคะเผื่อว่า จะมีโชคมีลาภกันนะคะ ลองดูว่าใครเห็นอะไรอาจจะเห็นไม่เหมือนกันนะคะ เพราะว่าแต่ละคนมีโชคมีลาภไม่เท่ากันเนาะ ลูกเพจอาจจะเห็นตัวถูกนะคะ แม่หมออาจจะเห็นตัวที่ไม่ใช่ก็ได้นะ หรือว่าแม่หมออาจจะเห็นตัวที่ใช่แต่ลูกเพจอาจจะเห็นเหมือนกันก็ได้นะคะ ก็แล้วแต่ดวงแต่ละคนนะไม่เหมือนกันนะคะ ถ้าใครเห็นอะไรให้แทงแบบนั้นนะ ใครเห็นอะไรให้แทงแบบนั้นนะคะ เพราะว่าแต่ละคนนะคะ ดวงไม่เหมือนกันนะ ดวงไม่เหมือนกันนะคะเดี๋ยวแม่หมอจะ ถ้าใครเห็นเลขที่ชัดเจนแล้วก็ไปแทงได้นะคะ ไปแทงได้นะคะ นะคะ แต่แม่หมอก็เหมือนตรงนี้ชัดมาก โหเลข3นะคะ ชัดมากเลย เห็นไหม มีใครเห็นไหมคะ เลข3ชัดมาก อันนี้นี่อะไรเดี๋ยวขัดให้รู้เรื่องนะ ขัดให้รู้เรื่องก่อนนะคะ ตัวไหน ถ้าตรงไหนเลขขึ้นจะไปขัดตรงนั้นนะคะ ตัวไหนเลขขึ้นจะไปขัดตรงนั้น โหเลข3ชัดมากค่ะ โหเลข3ชัดจริงๆนะ ดูดิ3ชัด ชัดแจ๋วเลยอะ เดี๋ยว ถูซะหน่อยนะคะ ถูซะหน่อย มันเหมือน36เลยเนาะนะ ยุงก็กัดนะคะ นะสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ หรือสิ่งลี้ลับที่อยู่ณปลวกนี้นะคะ ช่วยหน่อยนะคะจะได้โชคได้ลาภนะคะ จะนำพวงมาลัยสด9พวงนะคะ ไก่1ตัวเนาะแล้วก็ผลไม้ขนมนะคะ แล้วก็น้ำนะ มาถวาย อ้าว เริ่มชัดแล้ว อันตัวหน้านี่จะเป็นเลข2นะ ตัวหน้าน่าจะเป็นเลข2เห็นไหมตัวหน้าน่าจะเป็นเลข2นะคะ เริ่มชัดนะคะ2 3นี่ชัดเลยนะคะ2 3นี่ชัดเลยเห็นเป็นเลข2เลข3นี่ชัดเลยนะ แต่3นี่ชัดมากแต่เลข2นี่ยังไม่ค่อยชัดเท่าไหร่เลย ต้องถูให้ชัด ถูให้ชัดนะคะ ถูให้ชัดเผื่อทุกคนจะได้โชคได้ลาภด้วยกันนะคะถูไปถูมาก็ยังเป็น3เหมือนเดิมนะคะ ยังเป็น3นะนี่เห็นไหมคะ เลข3ชัดเลย แต่เลขตัวหน้ายังไม่2ยังไม่ค่อยชัดนะคะ ลองถูให้ชัดสักหน่อย แต่ดูยังไงก็เป็น ถ้าดูให้ดีเป็น2 3นะคะ ดูให้ดีเป็น2 3เนี่ย ลองอีกทีนะคะ ไม่แน่ใจ ต้องขัดให้แน่นอนค่ะ ไม่แน่ใจจริงๆนะคะ ต้องขัดให้แน่นอนนะ เพราะว่า เราก็ไม่รู้นะคะว่าหวยออกอะไรเนาะ ก็แล้วแต่ดวงแต่ละคนที่เห็นนะคะ อาจจะเห็นไม่เหมือนกันก็ได้นะคะ ดวงใครดวงมันนะคะเนาะ แม่หมอก็ให้มาเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ จะเข้าหรือไม่เข้าเนี่ยก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ แต่ละหวยที่ให้ไปนะคะ จะเข้าไม่เข้าต้องขออภัยด้วย เพราะว่ามันแล้วแต่ดวง นะคะ ดวงแต่ละคนนะคะ มันไม่เหมือนกันนะคะ นี่แม่หมอว่าเป็น2 3อยู่นะ ในความรู้สึก ดูไปนะ ดูไป เดี๋ยวนะ ขอส่องไกลๆนะคะจะชัดกว่านี้2 3ชัดมากค่ะ ถ้าดูไกลๆนะ2 3นี่ชัดมากเลยดูไกลๆนะคะ แต่ว่ายังหาจะให้เป็น3ตัวยังไงนะคะ มองดู นะคะ นะเดี๋ยวนะคะ นี่ตัวล่างนี่นะคะ อันนี้2 3ก็เหมือนเลข2 2นะตรงนี้ นะ2 2ตรงนี้27ว่ะ7หรือ ดูไป แป๊บหนึ่งนะคะ ยุงกัด นะคะ ส่องไกลๆนะเผื่อจะได้อีกตัวหนึ่ง ดูไปก็เป็นเหมือน5แล้วเนาะตอนนี้ ขอให้จังๆเนาะขอให้เป็น3ตัวจังๆนะ3ตัวจังๆเลยเจ๋งๆนะ เดี๋ยวนะ ไอ้2 3นี่ชัดแจ๋วเลยนะคะ ยิ่งดูไกลๆยิ่งเห็นนะคะ เนี่ย2 3ชัวร์ นะ2 3ชัวร์แต่ตัวหลังนี่มันคืออะไรนะ ถูอีกทีนะคะ พยายามถูให้มันเห็นน่ะ เหมือนเลขไม่ เหมือนเลขอะไรแน่ไม่แน่ใจนะคะ ถูให้มันเห็นชัดๆกันไปเลยนะคะ ชัดๆกันไปเลยนะ2 3อะไรอ่ะ น่าจะ7 เป็นเหมือน7นะ ดูไปเหมือน357นะมองไปอีกทีเหมือน357นะคะงั้นเอาไป2หางแล้วกันเนาะไม่แน่ใจนะคะ237กับ25357 237กับ357นะคะ เนาะ237กับ2เนาะ คิดว่า237นี่มันก็เหมือนเลข2นะ เนี่ย เริ่มเห็นตัวหลังแล้ว ขออีกทีขออีกทีไม่ค่อยมั่นใจนะคะ ขออีกทีนะเอาให้ชัวร์นะคะเอาให้ชัวร์ไม่ค่อยมั่นใจนะเอาให้ชัวร์นะคะ เดี๋ยว ไปก็เหมือน มันเหมือน357เลยเนาะ เอ๊75มันจะมาอีกแล้วเปล่าวะ แต่มันขัดไปขัดมามันเป็น57เลยนะ แล้วก็มันมีเห็นเป็น3เลยเนาะ เริ่มมันขึ้นให้เห็นแล้วนะ ตัวหน้ามันไม่ใช่ ตัวหน้าไม่ใช่แล้ว ชัดแล้วค่ะเริ่มชัดแล้ว ตัวหน้ามันเป็น5ไอ้ตัวกลาง3ใช่ไหม แต่ถ้าดูจริงๆข้างบนมันเป็น5ตัวเนี้ยมันเป็น3นะคะ แล้วตัวบนนะมันมีหัวลงมาเป็น5เนี่ยถ้ามองอย่างเป็น5กับ3ได้เลย ตัวเนี้ยเป็น7นะคะตัวหน้าก็เป็น มันก็เหมือน9มากกว่าแล้วตอนนี้ตัวหน้า ตัวหน้ามันเปลี่ยนแล้วเนาะมันก็ไม่เปลี่ยนนะ ก็ยังเป็น ยังไงนะ ตัวหน้าไม่แน่ใจอ่ะ ดูไปมันก็เหมือน ดูไป ยุงเริ่มกัดนะคะ ช่วยกันดูหน่อยนะลูกเพจไม่แน่ใจ เนาะ ช่วยกันดูหน่อยนะคะลูกเพจไม่ค่อยแน่ใจ ดูไปเหมือนเลข2อะ2 3ตัวหลังนี่ ตัวหลังไม่ค่อยมั่นใจอะค่ะ ว่า7หรือ2อันเนี้ย2หรือ3ตัวหลังมันเป็น7หรือมันเป็น2ไม่แน่ใจ เดี๋ยวนะ ตัวหลัง ถูให้แน่นอนนะถูให้แน่ใจนะไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่นะ ถูให้มั่นใจให้แน่นอนนะไม่ค่อยรู้ไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่นะ ว่ามันอะไรกันแน่นะพยายามมากนะคะ มันขึ้นชัดมากนะเลข3เนี่ยชัด เนี่ยชัดชัดมากเลข3ชัดมาก เลข3ชัดมาก นะเลข3ชัดมากเลยนะคะ3ชัดมากนะคะเลข3ชัดมาก2นะคะ3นะคะ ข้างบนมันเป็น เหมือน5เลยเนาะ มันจะเป็น2 3 5หรือเปล่า น่าจะ2 3 5นะคะแล้วก็3 5 7เอ้ยดูแบบมัน เลข6แล้วเนาะ นะคะ ดูไกลๆดีกว่านะคะถ้าดูไกลๆเนี่ยมันไปอีกตัวหนึ่งนะ เป็น3พยายามมันเป็น5เป็น3อะค่ะมันมองเหมือน5กับ3แต่ว่า อีกตัวไม่แน่ใจ3กับ5เนี่ยมันมาแน่ๆค่ะมองดูแล้ว นะ ไม่แน่ใจอีกหางหนึ่งนะคะ2 3เนี่ยชัวร์เลย ตัวนั้นจะเป็น ไม่มั่นใจเป็น5หรือเป็น6ตัวเนี้ย ถูให้แน่นอนนะคะถูให้แน่นอน นะคะ ขึ้นให้แน่นอนนะ โอเคเห็นเป็น7นะคะ เนาะ7มองเป็น7ค่ะ257 257ค่ะ หรือว่าถ้ามันกลัวเลื่อนนะ257เราเลื่อนสัก357ก็ได้นะ257กับ357ค่ะ นะ เห็นเป็น7นะคะ7หลัง2 3 2 3 7นะกับ 357 เนาะ 357 หรือ 537 ก็ได้ แล้วแต่เนาะ แต่มองดูแล้วไกลๆ จะเป็น 237 นะคะ 237 ชัดมาก ชัดมากนะ ดูไกลๆ เห็นชัดมากนะคะ ใครเห็นไหม นี่ 2 นะคะ 3 7 2 3 7 ถ้าเกิดมองข้างบน 5 3 7 มันมีสี่ตัวเลยเนี่ย แต่ถ้าเรียงอย่างนี้นะ 2 3 7 ถ้าเรียงคือ 2 3 7 เนาะ ข้างบนก็เหมือน 52 นะคะ มี 52 อยู่ข้างบนด้วย เอาติดไว้ก็แล้วกันเนาะ 237 นะคะ 357 แล้วก็ 25 ข้างบนนะ ถ้าใครเห็นอะไรเพิ่มเติมนะคะ ใครเห็นเพิ่มเติมก็ลองเล่นดูก็ได้นะคะ แต่ว่าแม่หมอเห็นแบบนี้เนาะ ถ้าใคร นี่คือชัดมากนะคะ 2 3 7 ถ้าดูไกลๆ นะ 237 หรือจะเอา 537 นี่ก็ได้ 5 ข้างบนนะคะ 537 แล้วถ้าเกิดเรียง 237 นะคะ หรือจะมีข้างบนมองเป็น 2 นะ 52 ได้นะคะ อันนี้ก็แล้วแต่คนจะเห็นนะคะ แม่หมอให้ประมาณนี้เนาะ ยังไงก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ มีโชคมีลาภในงวดวันที่ 1 มีนา 2565 นะคะ วันนี้แม่หมอก็ขอลาไปก่อนนะ ถ้าเกิดมีโชคมีลาภด้วยกัน แม่หมอก็จะพามาดูหวยรอบหน้ากันต่อนะคะ วันนี้ยังไงก็ขอให้โชคดีทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ